สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ รับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบหกเดือนสามวันวันพฤหัสเนาะ เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมาพบกับแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าสำหรับผลของวันที่สิบห้าจากกับแนวทางฮานอย อ่ามื้อนี้แอดจอยบอกเลยว่ายับค่ะ พี พี เอฟ ซี จ้าที่ว่ายับนี่คือบ่แม่นเข้าเนาะจ้าหลุดเนาะจ้าเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าอย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปว่าแนวทางมื้อนี้วันที่สิบห้านี่ค่อนข้างอันตรายไปนิดนึงแล้วก็ ไปทางเลขเบิ้ลเนาะจ้าแต่ว่าการจับคู่ก็อาจสิ จับยากนิดนึงเนาะเนาะจ้าเพราะว่ามันได้เลขเด่นเลขรูดชนกันเนาะจ้า สำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้าอาจสิได้น้อยปกติเนาะเด่นสองวิ่งรูดสองถ้านำปกปกติถ้านำสองไปรูดกับตรงๆเนาะจ้าสองสี่จับคู่รูดไปสำหรับ Vip ก็มาแปดศูนย์ เข่าเด่นแปดวิ่งรูดแปดสำหรับสายรูดสายวิ่ง Vip ก็สิได้ตรงๆเนาะจ้าบนแปดศูนย์โอ้ศูนย์นี่ก็มาตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอยกันเลยที่เดียวเนาะจ้าต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ามื้อนี้เนาะสำหรับฮานอยเนาะจ้า อ่ะแนวทางของแอดจอยถ้าเข้าแอดจอยก็บอกว่าเข้าถ้าหลุดแอดจอยก็บอกว่า หลุดเนาะจ้าบ่มีการจกตาจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่สิบหกกันเลยเนาะจ้า สำหรับฮานอยวันที่สิบหกมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการ เสียเวลาเนาะจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ น้อยเฉพาะกิจแอดจอยให้อยู่ที่ ห้า ห้า อ่ะห้ากับ ห้ากับสี่เนาะจ้า สำหรับน้อยพิเศษ สี่ สี่ สาม อ่ามื้อนี้ช่องน้อยนี่ชนกันอยู่ที่เด่นสี่วิ่งรูดสี่เนาะจ้าก็ระวังเบิ้ลไว้เนาะสองน้อยนี่ถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลเนาะจ้า สำหรับเบิ้ลก็อย่าลืม เลขเด่นเลขรูดเด่นหารูดหากับเด่นสามรูดสามเนาะจ้าเพราะว่าเขามาคู่กันเนาะ หรือว่าสิ หรือว่าถ้ามักเบิ้ลก็กันเบิ้ลไว้ได้เนาะจ้าสำหรับเลขเด่นเลขรูดของแต่ละน้อยเนาะจ้ามื้อนี้เพราะว่า เขามาคู่กันเนาะจ้า เด่นหาวิ่งรูดหามีหาสาม ห้าสอง ติดเบิ้ลก็ติดเบิ้ลหนักเหลือเกินโอ้โหเบิ้ลติดเบิ้ลแบบ คำนวณได้ติดเบิ้ลแบบถูกวันถูกวันอย่างเดียวเลยเนาะจ๊ะกะ โอ้ปวดหัวตาม ห้าแปด สำหรับ เด่นสี่วิ่งลูดสี่สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สำหรับ หน่วยพิเศษเด่นสี่วิ่งรูดสี่มีสี่แปด เห็นกันอยู่เนาะจ๊ะเนาะ สี่เจ็ด สี่สอง สี่หนึ่ง สี่ห้า เด่นสามวิ่งรูดสามมีสามแปด สามเจ็ด สามสอง สามหนึ่ง สามห้า สำหรับน้อยปกติจ้ะสองกับหนึ่ง วิ่งรูด เด่นสองวิ่งรูดสองมีสองแปด สองเจ็ด สองสี่สองห้า สองสาม เด่นหนึ่งวิ่งรูดหนึ่งมีหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งสามจ้า สำหรับน้อยสุดท้ายจ้าแปดกับเจ็ด เด่นแปดวิ่งรูดแปดมีแปดห้า แปดสี่ แปดสาม แปดสอง แปดหนึ่ง เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดมีเจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งจ้า เดี๋ยวมาเบิกตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น Vip เน้นอยู่ที่เจ็ดห้า เจ็ดสามแปดสองกับแปดหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งสี่ สองเจ็ดสองแปด สามสอง สามห้า ว่านี่สี่ห้านี่ออกไปแล้วเนาะ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่สอง สี่เจ็ด ห้าเจ็ดกับห้าแปดจ้า เดี๋ยวเด้อจะแป๊บหนึ่ง นี่คือแนวทางฮานอยของมื้อนี้เนาะจ้ากับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า